สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นลาวพัฒนาสูตรหนึ่งนะคะ ของวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ สูตรหนึ่งนี้แอดจะวางตารางให้ด้วยนะคะ เผื่อใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะก็ลองจับคู่ในตารางได้เลยนะคะ หรือว่าเอาตัวเด่นไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ก่อนจะไปชมของวันที่ สิบเก้า นะคะ เรามาดูผลของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ วันที่ สิบหก นะคะ ชุด หก ตัวนะคะ ผลที่ออก ห้าหกสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ สองตัวล่างชุด หก ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะ ห้าหก ค่ะ แอดให้เข้า ห้าหก ตรงๆนะคะ ส่วนในตารางก็เข้า ห้าหก ค่ะสองตัวล่างชุด สี่ ตัวนะคะ สองหนึ่ง น่าเสียดายนะคะ แอดให้ สองศูนย์ เนาะ มา สองหนึ่ง นะคะ ส่วนบนนะคะ ออก หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี้หลุดไปนะคะ ให้ เก้าศูนย์ สองศูนย์ แปดศูนย์ มา เจ็ดศูนย์ นะคะ ส่วนตาราง สอง มานะคะ ห้า มา หก มา ศูนย์ มานะคะ เพื่อนๆมาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ สิบเก้า นะคะ ว่าแอดจะวางให้ตัวไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบสูตรหนึ่งนะคะ ก็ลองไปดูสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดลงให้ตั้งแต่เช้าเนาะ ก็ไปให้กำลังใจแอดย้อนหลังได้นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็แอดลงให้นะคะ วันนี้งวดแรกนะคะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ มี เอฟ ซี ขอมาเนาะ ขอสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดก็รูดให้นะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้ตัวเด่นที่แอดจะวางให้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะดูตารางก่อน เอาตารางก่อนเนาะ ตารางก็จะมีนะคะ สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า สาม นะคะก็ลองจับคู่นะคะ ลองจับคู่ได้เลยเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้แอดให้เด่นที่ที่ห้านะคะ เด่นห้า เก้า ศูนย์นะคะ อย่าลืมนะคะ หกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะ วิ่งรูดที่ห้าและเก้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบห้าและเก้าก็ลองนำศูนย์นะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ เลขทูปแอดก็ส่งให้เฉพาะในกลุ่มนะคะ เพื่อนๆถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้เลขทูปนะคะ ก็ แอดไลน์มาได้เนาะแอดก็เคยให้ไปนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หก สอง สาม นะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะตัวเจาะวันนี้นะคะแอดจะให้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ และเก้าเจ็ดค่ะ อย่าลืมติดเป็นหกศูนย์ด้วยนะคะ สำหรับตัว ชุดกันนะคะชุดกัน ชุดกันก็จะมี แปดหนึ่ง แอดขออนุญาตกลับหัวให้นะคะเก้าสามเป็นหกสามนะคะ อันนี้เก้าสี่เป็นหกสี่ด้วยค่ะ แปดเก้า คู่นี้เป็น แปดหกด้วยนะคะ สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะตัวที่แอดจะเน้นให้ก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ และเก้าเจ็ดนะคะ คู่นี้แอด ให้ตัวนี้นะคะกลับให้นะคะสองคู่นี้เนาะ คู่นี้ถ้าใครอยากกลับก็ได้เด้อ ที่เป็นหกเจ็ดเนาะ กันไว้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะหกกับเก้านะคะระวังเก้ากับหัวเป็นหก หกกับหัวเป็นเก้าเนาะแต่ว่าแอดก็กลับให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับชุดฟันนะคะชุดฟันแอดจะฟันให้สองชุดนะคะวันนี้เนาะ ปกติแอดจะฟันให้สามชุดแต่วันนี้แอดจะให้สองชุดนะคะ อืม ฟันให้ที่ ห้าสาม เก้าหนึ่ง ขออีกตัวก็ได้นะคะเพื่อนๆเอาเป็น อันนี้ห้าอันนี้เก้า ขออีกชุดนะคะเป็น ศูนย์สามแล้วกัน ชอบค่อยตามนะคะเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านค่ะ แอดก็คำนวณตามสูตรนะคะและก็ประกอบไปด้วยเลขธูปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวเลขที่แอดคำนวณนะคะชนกันกับเลขธูปแอดก็มาวางให้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ชอบสามตัวนะคะวันนี้แอดจะวางให้นะคะ เอ่อให้เป็นที่ ห้า ศูนย์สาม นะคะตัดเล่นนะคะ แต่ว่าก็ตัดให้แล้วนะจ๊ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้จ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆปังๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า